สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ adpok อีกแล้วนะครับ วันนี้ adpok จะมาบอกข้อแตกต่างระหว่างเคสรุ่น Tsunami Goliath กับ Tsunami hagrid นะครับว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนยังสงสัยว่าเอ้ยพี่ไอ้2ตัวเนี้ยหน้าตามันก็เหมือนกัน ราคามันก็ต่างกันแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับผมเองก็สงสัยเหมือนกันแล้วก็มีหลายๆคนนะครับซื้อไปแล้วใส่เมนบอร์ดไม่ได้เอ้าแล้วเราจะรู้ยังไงว่าตัวไหนมันใส่เมนบอร์ดได้ไม่ได้ ตัวไหนมันใส่เมนบอร์ดใหญ่ได้ ตัวไหนมันใส่เมนบอร์ดเล็กได้ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยนะครับ วันนี้ adpok ก็มีเมนบอร์ด3รุ่นมาให้เพื่อนได้ดูกันเลยว่า แต่ละรุ่นเนี่ยใส่กับเคสได้ประมาณไหนนะครับ รุ่น Goliath ใส่เมนบอร์ดได้ขนาดไหน รุ่น hagrid ใส่เมนบอร์ดได้ขนาดไหน เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมมันก่อนเลยนะครับ ว่าไอ้สองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง ตัวนี้นะครับจะเป็น Tsunami Goliath นะครับจะเป็นขนาดใหญ่กว่าตัว Tsunami hagrid นั่นเองนะครับโอเค ขนาดก็แตกต่างกันแล้วเนาะแล้วก็การใส่เมนบอร์ดจะแตกต่างกันด้วยนะครับ ตัว Tsunami hagrid นะครับจะใส่เมนบอร์ดได้ 2 ขนาดเท่านั้นนะครับ ขนาด ATX ใส่ไม่ได้นะครับ ขนาด ATX คือขนาดไหนนั่นก็คือขนาดนี้นั่นเองนะครับนี่ อันนี้เป็นขนาดเมนบอร์ด ATX นะครับจะใส่กับ Tsunami hagrid ไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินไปใส่ไม่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะฝืนยังไงก็ใส่ไม่ได้ครับ ต้องดูดีๆด้วยถ้าเมนบอร์ดเพื่อนๆเป็นขนาด ATX นะครับใส่ hagrid ไม่ได้เพื่อนๆต้องมาเลือกตัว Tsunami Goliath แทนนะครับ ถึงจะใส่ ATX ได้อ้าวและเมนบอร์ดตัวไหนมันจะใส่ Tsunami hagrid ได้ใช่ไหมครับโอเค ผมมีให้ดูนะครับ จะมี 2 รุ่นนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งเป็น ITX ถ้าเมนบอร์ดขนาด ITX เนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่ผมไม่มีให้ดูนะครับ มันจะเป็นขนาดเล็กๆเลยนะ จะเป็นแบบ ITX นะครับ นี่ครับเมนบอร์ดรุ่นหนึ่งที่สามารถใส่ได้นั่นคือเมนบอร์ดตระกูล M นะครับที่มันลงท้าย A320M S310M อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันลงท้ายด้วย M เนี่ยใส่กับ Tsunami hagrid ได้นะครับนี่อันนี้ใส่ได้นะมันเป็นขนาดเล็ก เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับนี่ใส่ได้แบบนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แต่มันก็จะมีลงท้ายด้วย M นะไอตัวนี้จะเป็นรุ่น B460M นะครับลงท้ายด้วย M ใส่ได้หมดนะครับ ลงท้ายด้วย M ใส่ได้หมดเนาะในส่วนของ Tsunami hagrid เมนบอร์ดลงท้ายด้วย M ใส่ได้นะครับ ผมจะใส่ให้ดู นี่ครับ ใส่ได้ปกติเลยนะ ใส่ได้ปกติเนาะแต่ตัวที่ไม่มี M ลงท้ายมันจะใส่ไม่ได้มันใหญ่เกินนะครับ คือมันไม่ได้ทำมารองรับนะครับ มันใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้เลยนะครับ ถึงใส่ได้แต่ตำแหน่งน็อตมันก็ขันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องระวังเลยนะครับ ตัว Tsunami hagrid ใส่เมนบอร์ด ATX ไม่ได้นะครับ แต่แน่จะใส่ได้แต่ตัวตระกูล ITX แล้วก็เมนบอร์ดที่ลงท้ายด้วย M จะใส่ได้นะครับผมนั่นคือขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเนาะว่าตัวขนาด M เนี่ยไอ้2 M เนี้ยมันจะแตกต่างกับไอ้ตัวที่ไม่มี M ประมาณไหน อันนี้คือเป็นเมนบอร์ดที่ไม่มีรหัส M นะครับ เห็นไหมเห็นความต่างมันไหมครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับนี่ครับความสั้นความยาวครึ่งต่อครึ่งกันเลย เห็นไหม โอเค ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นที่ลงท้ายด้วย M อีกรุ่นหนึ่งแต่จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงแต่มันก็ยังใส่ Tsunami Hagrid ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ตั้งเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ นี่ครับขนาดประมาณนี้นี่ นะครับต้องดูดีๆด้วยนะถ้าเมนบอร์ดของเพื่อนเนี่ยเป็นตระกูล ITX หรือว่าลงท้ายด้วย M ใส่ตัวนี้ได้ถ้าเมนบอร์ดเพื่อนเนี่ยเป็น ATX เนี่ยครับจะใส่ตัว Hagrid ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับ Tsunami Goliath สามารถใส่ได้ทั้ง4รุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ITX แล้วก็เมนบอร์ดตระกูล M ที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนหรือว่าจะเป็นเมนบอร์ดที่เป็นตระกูล ATX ใส่ได้หมดเลยนะครับมันจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า โอเคผมจะลองใส่ให้ดูนะนี่ครับ ชึบเราให้ดูเห็นภาพรวมกันแบบนี้กันเลยนะ นี่ครับ ใส่ได้อย่างสบายๆเลยมันจะ ใส่แบบเต็มพอดีเลยนะครับนี่ถ้าใครซื้อ Tsunami Goliath ไปนะครับถ้าใส่เมนบอร์ดตระกูล ATX บอกเลยว่ามันจะใส่แล้วก็ดูเต็มเมนบอร์ดแล้วก็ดูเต็มเคสแล้วก็จะดูสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ใส่ได้เต็มสวยงามแต่ถ้าเป็น Tsunami Hagrid เนี่ยถ้าใส่ขนาดนี้กำลังดีมันจะดูเต็มพอดีนะครับจะเป็นตระกูล M ที่ใหญ่กว่าไอตัวนี้นิดนึงนะครับนี่มันจะใส่แล้วมันจะดูเต็มกว่าตัวนี้นะครับถ้าแนะนำก็เป็นอันนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะ จินตนาการกันออกแล้วใช่ไหมครับนี่ครับมันใส่ได้แล้วแบบดูเต็มพอดีเลยนะ โอเคส่วนตัวนี้นะครับ Tsunami Goliath นี่มันก็จะใส่ได้แบบนี้นะครับมันใส่ได้แบบสะดวกสบายมากเลยหรือว่าจะเป็นเมนบอร์ดขนาดเล็กมันก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ยิ่งใส่ได้ง่ายเลยนะแต่มันจะดูโล่งๆไปหน่อยนะครับก็เลือกขนาดเคสให้มันเหมาะสมกับเมนบอร์ดนะครับมันจะได้ดูสวยงามเนาะส่วนการอัปเกรดต่างๆนะครับในส่วนของตัวพัดลม สามารถใส่ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวได้เท่ากันเลยนะ 1 2 3 4 5 6 ใส่ได้ 6 ตัวเท่ากันนะครับแต่ตรงนี้ในส่วนของ expansion slot นะครับตรงนี้นะครับ expansion slot นี่ครับ ไอตัว Tsunami Hagrid เนี่ยมันจะมีมาให้ 1 2 3 4 จะมีมาให้เพียง 4 สล็อตเท่านั้นนะครับแต่ตัว Tsunami Goliath เนี่ยจะให้มา 1 2 3 4 5 6 7 จะให้มา 7 สล็อตเพื่อนๆต้องดูดีๆด้วยว่าถ้าเพื่อนใส่การ์ด capture การ์ดเสียงเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว Hagrid เนี่ยมันจะมีสล็อตค่อนข้างน้อยเลยนะครับต้องกะแล้วก็ลองนับเมนบอร์ดของเพื่อนดูนะครับว่าเพื่อนใส่ตัวเชื่อมต่อ expansion slot เนี่ยกี่สล็อตนะครับถ้าใส่เยอะๆเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Goliath นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนก็ดูตามความเหมาะสมนะครับว่าเพื่อนๆต้องการประมาณไหนนะครับผมถ้าต้องการเผื่ออนาคตก็แนะนำตัว Tsunami Goliath นะครับแต่ถ้าแบบไม่ได้แบบมี expansion slot ที่เยอะอะไรมากมายเนี่ยนะครับก็ดูตัวนี้ก็ได้อันนี้คือจุดสังเกตอีก 1 จุดที่แตกต่างกันนะครับอันดับแรกก็คือขนาดเมนบอร์ดอันดับ 2 ก็คือในส่วนของ expansion slot นะครับส่วนนอกนั้นก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับเพราะว่าตัว นี้ Tsunami Goliath กับ Tsunami Hagrid เนี่ยสามารถใส่ชุดน้ำ2ตอนได้ทั้งคู่เลย2ตอน1ตอนได้ทั้งคู่เลยนะครับนอกนั้นก็ ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันแล้วนะครับ แบบแตกต่างกันหลักๆก็อย่างที่ผมบอกไปขนาดเมนบอร์ดแล้วก็ expansion slot นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มี อะไรแตกต่างแล้วนะครับโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็พอจะนึกภาพกันออกเนาะว่า 2 ตัวเนี้มันแตกต่างกันยังไงเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ หรือว่าถ้าเมื่อสงสัยตรงไหนเนี่ยหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกระหว่างตัว Tsunami Goliath หรือว่า Tsunami hagrid เนี่ยก็สามารถเม้นสอบถามได้ใต้คลิป adpok เลยนะครับ เดี๋ยว adpok จะมาตอบให้เพื่อนๆนะครับโอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่จาก adpok ด้วยนะครับ โอเคครับ adpok ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีทำไม2ทีนะครับ โอเคครับไปแล้ว